จานป้าไม่กีบเพื่อนหนึ่งไว้แน่กูกีบบ่เป็นได้อันนี้
ตอนนี้ก็แล้วแหละพี่น้อง ตอนนี้ก็มาหอดเฮือนหอดซ่านแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังติดเตาทางด้านนี้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าด้านนี้น่ะเดือดแล้วพี่น้องเอ้ย
ด้านนี้นะสิกินเลย
คุณถ่ายแต่คุณมากเลย
สบายดีสบายดี จับไม่ทู่ก่อนปะลุงเอ้ย
น้องเรือมาหนัง
ปลาสร้างมาจับบ่เป็นพี่น้องโอ้โห
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยไพ่สิลูก
น่ะ
คุณเด้อถูกทั้งนั้นเด้อ
เด็กสวยคุณคุณกันอยู่เอาเด้อ
อันนี้ของฉันนะฉันหิวสบายดีป่ะลุง
น่าทับบ่ทับไข่ลงบ่
สิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องเอ้ยท่านได้กินข้าวท่านได้กินข้าว
ไปทับลงแล้ว
ยังยัง
ทับมึงรถไหมเฒ่าเอ้ย
ยังยัง
ป่าลุงเด้อจังเสิร์ฟเด้อ
มันเอามา
อ่ะไฟกับมานี่วงนี่เดี๋ยวบอกก่อนสิมาวงนี่เอง
ตัวนี้ ไปเอาหนัง
ตัวมันโหดแล้ว
อืม
เออต้นห่อรถไฟกับ
เนาะ
อุ้ยบ่กินไข่
ป้าลงนะเฮ้ย
อุ้ยบ่กินไข่บ่
อืม
เอ้ยเอ้ย
เอออยากมาทับลงอันนี้
กินอยู่หักอันขั้นถับลงแบบมันบ่ซุกตักเลยเฮา
นั่นนั่น มาด้วยพี่ดา
อืม
เฮ็ดเลยเฮากินบ่ลง
มันเออเดือดแล้วบ่
โอ้ยเอ้ย
เออ
แนวมันแซ่บแม่น้องเดือนบ่จักแนวแซ่บอีกเลย
ไว้ไว้หมอหมอ
โอ้ยมันสิทับ
โอ้ยเจ้าก็เข้าใจกันแต่ว่า
โอ้ยก็บ่เข้าใจเลยเนาะหมู่บ่แซ่บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไว้นะ ต้องมาเตานี่
พี่น้องเอ้ย
คือบอก
พ่อใหญ่น่ะบ่กินพี่น้องเอ้ย
ยังบ่
ลูกมาลูกลอกกัน
เอาบ่ทำซุป
กล่องบ่ชัดบ่คมขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ย
หิวแห้งปะลุงเลยจักจักโมงเลยตอนนี้
สิบเอ็ดโมงครึ่ง
แม่น้องเดือนยังบ่ได้กินข้าวเช้าซะบ่จังหิว
มาพี่นะ
เจ้ากับ
ดูนะ
แก้ว
นี่นั่นแหละของกินบ้านเฮาแก้วนั่นแหละโอ้ยแล้วโอ้ยไก่ตัวนี้เละๆแล้วบ้างแล้ว
อุ้ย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  ไก่ก็พอไก่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
มานี่รถ
โอ้ยโบราณนี่
น่ะพี่น้องเอ้ยครอบครัวเฮาก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ยคนก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยก็ส่ำ
อืมเนี่ย
เบิ่งเบิ่ง
นี้แหละเนาะ
นั่นเลยว่าดีฮะ
จะเข้าลูกหลานเอาเอานะใส่รถรถดี
ได้ก็
นี่นานี่เฮ้ยรถดีนะ
ใส่
ฝากติดตามรับชมช่องน้องเดือนคือเก่าพี่น้องเอ้ย
มันรถดีรถห้างนี่เฮ้ยอ่ะ ไผ่เฮาบ่ทันได้ติดป่ะเอ้ย
ภาคหน้าไป
อันแล้วเฮาดังไพ่ไว้ก่อนแล้วป้าน่ะบ่อยากให้เฮาดังอีก
บ่ได้เอาพริกแดงมาอัน ก็เท่ซะเนาะ
มันเดือดจากถูกไข่เลย
อืม
มันก็ตอนใหญ่แท้
เดี๋ยวแม่
นะ
มันซุกแล้วบ่
บ่าวใบเพิ่นสิกินพี่น้องเอ้ย
มันบ่สุก
สบายดีนะกว่า พุ่นน่ะเอาลองมึงดูสมใจอยู่บ่ พุ่นน่ะ
บ่เผ็ดจักอัน
เอาถ้วยไปเอาถ้วยมาใส่น้ำจิ้ม
อื ม
มีถ้วยนี่เด้
มื้ออื่นหรือว่ามื้อ น่ะบ่มีคนจ้างเพิ่นก็สิได้กลับแล้วพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะกลับแห้งเลย
เออแหละเอามาเนี่ยไม่ถูกอันหนึ่ง
อืม น้องวาคิมก็ได้รถงามแท้เนาะน้องวาคิมนี่เนาะ
โอ้ยโทษทีเด้อ
จุ่มมาเลย
พี่น้องเอ้ย
กินแดงๆเลยบ่บาย
แม่อะไรกินซุกไรเป็นปอบ อ้าวไผก็กินเบิดเลยเนาะ
เออกินเบิดแล้วยังแต่ตากล้องนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอา เอาทงมาสิ
ตากล้องนี่ก็กลืนน้ำลายน้ำอยู่เด้
ไข่ใส่ได้เหนียวไข่มา
อตากล้องนี่ก็ได้
ยื้อใครให้แน่ผู้อยู่ทางนั้นนั่น
ทง มาเบิดทงโลด เอาใส่เบิด
พี่น้องเอ้ย
โอ้ยขีบบ่ได้เดี๋ยวจะหน่อย
บ่ได้ซุกลูก
ประสร้างเอามือดอก
น้องเดือนนั่งดีๆลูกล่ะใส่สูทโกโกวากับตุ้มยวมอยู่พี่น้องเอ้ย
ได้อยู่ลูกเดียวมันบ่ทันสุกนี่
มาแต่เล่น น้องดา
เออแม่ บ่ได้เอาไปเอาถ่านมาลุมใส่อีกเนาะ
ปลาหมึกนะบซุกขาดอย่ากินได้ลูกท้องเสีย
โอ้ยไป
นี่ก็น้องด้าสบายดีป่าลุงลูกๆ สบายดีป่าลุง
ไปเอาตีเฮ้ยน้ำมันนั่นนั่น
ยิ้มงามบัดนี้ ร้อยเศร้าแล้วบ่
ไผ่กับขี่กระบองนะคุณนั่น
เศร้าแล้ว
เฮาว่าแล้วเฮาอยากตั้งเต้าถ่ายตะกี้ไผกะ
เออ เศร้าแล้วเออนี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเออ
เฮาต้องตั้งเตาเฮาอ่ะ
พี่น้องเอ้ย
กินดอกตลาดนะ ลูกนี่เฮาบ่กินตลาดได้ เออเราก็
น้ำมันมันนี่บ่ขึ้นเทิงน้ำมันมัน
นะ
พี่น้องเอ้ย
หน่วยสิขึ้นใช่มันบ่มีน้ำมันเอ้า
นี่นี่สิน้ำมัน
หลังจากแล้วหน้าให้หน้าหน้าพี่น้องเอ้ยกะ
นี่
เอาขึ้นเทิง
จักบาทพี่น้องเอ้ยโอ้
เรือมันสิไหม้บ่
ป้าบางคน
อืม นัวแก่เฮ้ย
นี่ขาดจะโดนหรอเอา
ถามชวนทางนั้นนั่นยังอัน ติดไพ่อยู่พี่น้องเอ้ย
อ้าวคือบ่เห็นยายยายเนาะ
กินหมูกระทะตอนนั้น
ไม่ล่างอยู่บ่
เที่ยงพี่น้องเอ้ย
สะอาดนะเธอ
สะอาด
เลี้ยงส่ง
มึงอย่าไปอยู่
พี่น้องเพราะว่าเฮายากแห้งปีนี้เนาะ เพิ่นก็ไปซอยดำนาพี่น้องเอ้ย ก็หลายมื้อเติบเฮาบ่ได้อยู่
หลังจากแล้วด้านหน้าก็เลี้ยงปลาลุงเอ้ยตอบแทนแทนคุณ
แม่น
กินมันอิ่มๆเพิ่นว่า
กินมันอิ่มๆบ่อิ่มก็บ่ว่ากัน
คันบ่อิ่มเพิ่นจะไปซื้อให้ใหม่เพิ่นว่า
เออ บ่อิ่มก็อิ่มมาแล้วบัด <laughs> บ่อิ่มก็
โอ้ยสุดท้ายเพิ่นก็อิ่ม
ยังแต่นะมาแล้ว
อิ่มมาแล้ว พี่น้องเอ้ย
ทั้งมาเป่าเลยพี่น้องเบิ่งดู
อืม
เป่าขี้เก่า
จัดไม่ได้กิน
เฮาว่าให้ติดเตาติดเตาตะกี้บ่เสือความเฮา
มัน
มันมาซุกแหละ
บ่บ่ได้รอให้
เฮ้ยป้องนะเฮ้ยแต่อยากใส่ถ่านอีก
อันนั้นเป็นนัวอันเข้าเนื้อเลยเนาะ
ถ่านอันนี้มันบ่มันสิเหมาะมันบ่ใส่อีก
ถ้าบรรยากาศเนาะ
ถ่านบ่กล้าถ่านเขาเอาถ่านไม้อันนั้นให้เฮา
อืม ตอนนี้กินอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อีมาตีกันใส่
กินแล้วพู้นแหละพี่น้องเอ้ยจังสิออกไปนอนพักผ่อนอยู่นาพี่น้องเอ้ย
เฮาใส่มือดอกเฮ้ยเฮาคน
แล้วผ่านมาแต่บ้านสมวย
อย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดน้องโอ้ย
อืม
ผ่านอยู่
ทุกอยู่
คือบ่ได้เอาแบบถ่านบ่กล้าอันนี้มันถ่านไม้อันนี้
ผ่านทุกคนเด้อเฮือนนี่หรือ
แม่น้องเดือน
อันนี้นะถ่านไม้อันนั้นเด้
ขอจวดหน่อยกว่า
น้องเดือนหิวแห้ง
เออ
ตากล่องจะจวดบ่
ย่อย่อน้องใบ
กินกินกิน
น้องใบน้องใบย่อ
สั่น
โอ้ยได้จบเพิ่มมาตีหัวหนอกกระเปาะอันนี้
พุ่นนะ เติมถ่านพี่น้องเอ้ย
สั่น
เติม
มาดู
ได้นั่งห้างนั้นถูกเด้อ
บ่ควันไปหาเห็ดปวกมื้อเช้านี่มานบ่
ได้อยู่
แช่นหาแช่นนะ
เออเต็มตา มึงสอนก็ไปบ่ เออ
ไปหาทางไหน
ตรงหอ
เออกิน
เฮ็ด
เออเห็ดปวกออกเนาะ
เฮ็ดละโงกได้สิ หลาย
กินแล้วไปอีกบ่
ไปแล้วไปหาเห็ดละงู
เฮ็ด เฮ็ดทั้งออกทั้งเห็ดปวกออกทั้งเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย
แม่น
ในหม้อนี่ก็ออกพี่น้องเห็ดเค็มในในหม้อนี่
เห็ดเค็มอันนี้
ออกเค็มๆเนาะในหมอ
อืม
เอายืนนั้นจานมาให้เฮาเนี่ยอันหนึ่ง
ตาหิวแห้งปลาลุงแล้วตากล้อง
มึงลูกเด้
ตากล้องก็คือจะหิว
มามา
มาโทษเสียงเสียงตากล้อง
ก็บอกให้ผู้ใหญ่นะเอาถ่า
อืมพี่น้องเอ้ย
เอาบักพิมพ่อ
น้องด้าอย่างเงี้ยฮะ
อืม
มาเตี๋ยมาเอาไปให้ กินเลยแต่หมูบ่ทุก
น้องด้านะน้องด้านะไปสองน้องน้องอันคิมพี่น้องเอ้ย
เอาเบอร์เค็มไหมกีตาร์ไหน
ได้รถวง
เอาอย่าง
ผู้ใดมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้พี่น้องเอ้ย แม่น้องเดือนมีเวลาตอบคอมเมนต์ละบาดนี้พี่น้องเอ้ย คอมเมนต์เข้ามาเนาะคอมเมนต์ได้ตอบได้ก็สิตอบคอมเมนต์ได้ตอบบ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง
ไปด้วยหนึ่งว่า
อืม
อืม มันบ่ทุก
เขามาบ้านนี่ก็สิได้ยินเสียงไก่เสียงหยังแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเอาไก่เข้ามาปบหน้าพี่น้องเพราะว่าถ้าเอา ไว้อยู่หน้านี่มันสิไปเหยียบเข้าหน้าดำเนาะหน้าดำใหม่ นะพี่น้องเว้าบ่ทันขาดคำก็คันโลดพี่น้องเอ้ย พอขวัญ มันอยู่อยู่ไปก็โลกโลกแล้วนี่ไก่เจ้านี่
เอารถได้ต้นนี่นะบ่ได้ห่าง
ตัวได้ก็ได้ตัวได้ก็ได้
ว่า ตัวใดก็ได้บ่
แม่น
อยู่ไปก็โลกโลกว่าซั่น
เมื่อนี้เบาควันใจสปอร์ตปะลุงเลย
อืม อืมพี่น้องเอ้ย
ได้นี่นะ
ตกหนัวเลย
หมูเฮามาเฮ็ดเองพี่น้องมักเองเนาะ
ไปเอาในเด้อไก่
สีสูตรแม่น้องเดือนบ่หรือว่าสูตรแม่เฒ่าช้างแล้วเนี่ยผมก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย
สุดแม่น้องเดือน
เอาไม่เด้อจานหวย
มักเองพี่น้องเอ้ย
โอ้แม่เป็น
ผ่านอยู่บ่ ตักลงต้มแล้วก็ปลาหมึกนะจ๊ะเผื่อมันจะสุก
หวยอันนี้เด้อ หวย
พี่น้องเอ้ย
นั่นเด้กองอยู่หันเอารถเด้อ
ทางพุ่นได้บัดนี้สิคือกว่าบัดนี้พี่น้องเอ้ยไผลุกพระพระเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ทางนี้นั่นมิดอิ่มซิมแล้วได้มันสิกินหมูดิบได้บัดนี้ทางนี้พี่น้องเอ้ย
น้ำเมื่อยน้ำผ่านยังมาเสร็จเลย
ละละบอตัวไหน
เฮาก็สิได้เปลี่ยนเต้าเลยคะแนนนะปลาลุง
เอาออกบวงแน่เจ้า
ถ่านนี่นะจะเป็นแนวนี้ถ้าเขาไปเอาถ่านมันห้อยปังมากนี่บ่เป็นแนวนี้
โทษพี่น้องเอ้ย
รั่วสั่นหิว
สกอตบ่เอาสกอตถูเอาเบิ่งเด้อ
ทางเพื่อนผมก็
อืมเอาก็ต้องเอานะ ปลาตัวนี้มันใหญ่ ป้าต้องขี่
ปลูกเขียมันมาออกมานะผมอืม
อืมจามัน
ยัง
ไม่ได้เปิดอะไรปั่นอันกับแกงเฮ็ด
บไดปั้นได้เนาะนะ
อันนี้ก็บริปั้น
อันพักเด้
อืม
ถวยอัน
ไผก็อดห่างซะเนาะ
พักลายอยู่นะเฮ้ย
เอออยู่พื้นนะ
ไผกันห่างท้องใส่ไข่แล่นพี่น้องเอ้ยเทื่อ
ลงละ
มาบ่ได้เด้เนาะซุเพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเนาะแกงเฮ็ดบัดบูดแหละ
ใส่นิดนึง
เออมันออกโลด
กินน้องกินน้ำ
ฮู้มาหาเฮือนบัดบ่ได้มานี่แกงเฮ็ดบูดนี่ปุ้ยพี่น้องเอ้ย
อะไรจะได้มันจะแซ่บนี่ พอดีนี่เอาใส่กันดูเออ
แต่สิซูนใส่กันพี่น้องเออทางนี้ก็มีอันกระซ้ำหนึ่งพี่น้องก็ถือว่าหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ยหมูสองโลเนาะ
มันจะเพชรจะได้ของแซ่บ นี่มันแซ่บ
หมูสองโลแล้วก็ผักหญ้าขาหุ่นแล้วพี่น้องเอ้ยกิน
มันหวานมันสิได้เพชร
เน้นพักออเดอร์
อืม
มันถือ
น้ำจิ้มมันหวาน
ผักกระสองตะกร้า
หมูมันแพง
แม่น้องเดือนนี่เว้าคักขนาดพี่น้องเอ้ย
นี่พักเอาพักถือพี่น้อง
หมูแพง
หมูแพงแพงกินกับสิอ้วนถ้าถ้าไผอยากลดหุ่นเนาะถ้าไผอยากลดหุ่นก็กิน
เฮาบ่ได้กิน กินก็เฮาบ่ได้กินทุกมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ มีโอกาสหรือว่ามีอันน่ะจังเฮ็ดกินเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยถ้าไปกินคุมื้อนี่โอ้ตายโลดพี่น้องเอ้ย
แซ่บผักบ่กินกูมือ
<laughs>
อันนี้ก็เลี้ยงตอบบุญแทนคุณเพิ่นปะลุงเลย
อืม เฮาบ่อยู่เพิ่นก็ไปดำไปหยังเนาะเฮามาก็หน้าเฮาก็จนห้อมพี่น้องเอ้ย
แม่น
เออไปกินน้ำบ่ลูก
อืม น้องดาโหนั่งอมจักเพิ่นสิกินตอนใดดาเอ้ยอย่าเฮ็ดแนวนั้นติลูก
หลังจากกินแล้วก็สิมีเรื่องเว้ากับเบาควันอยู่ปะลุงเลย
อืม
เพิ่นสิขอยืมเงินเพิ่น แต่ถ้าเบาควันอิ่มไว้พี่น้อง
<laughs> เบิ่ง
ในในเมื่อจะอิ่มไว้แล้ว
เบิ่ง เบิ่งก็คือสิอันนั้นอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
หยุดหยุดหยุด
ธงนี่บ่บ่ขาดจากบ่าเลยพี่น้องเอ้ยคือสิ
คือหนึ่งแว่ว่าวนะบ่อยู่
กระเป๋าเบงอยู่พี่น้องเอ้ยบ่าวควันนี่เนาะ
ใช้จอก
กระเป๋ามีหยังดอกปะลุงเอ้ย
จอก นี่นะจอกนี่นะ
มีแต่ มากระทุน
เออ
ซ้อนเอาบ่วงให้ท่านหน่อยเด้อนาง
ไม่ใช่ปากกระทุน
นี่บวงเอาเอา บวงหลายอยู่
ไป
เออมวย
ขี่มันนี่นะ
นี่
ป๊อดพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งหมอนี่พี่น้องข่อยขอเข่าทางพี่เด้อข่อยเด้อ
ว้า
<laughs> ข่อยขอเข่าทางพี่ข่อยนะ
หน้ามันก็ยังเอาลง
ใส่รสดีดูนี่
อิหยังคือใส่น้ำกระโดดใช่ไหมมันล้นลงนะฮะ
นั่นน่ะแล้วมันคัก บ่ล้นดอก
บ่แล้ว
หูมันก็น้อยๆนี่มันบ่ไหลลงดอกมันโพด
เดือนเดือนยืมรสดี
เป็นตาแซ่บขนาดเดินทางนี่พี่น้องเอ้ย
มาดูป้าตำรสดีลง
ชวนนะแม่ชวนนะแม่เฮ็ดนี่
อืม
ง่ายวง
อืมเอา
อ้าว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 บานี่
งาน
อ่าบ่าวขวัญใหญ่บ่อนพี่น้อง เอาเลยเด้อบัดนี้เด้อเกิดหยังขึ้นเนาะบัดนี้
แนมผมวงคือไฟใจแท้
กินไผ่แห้งนะบ่ขากปลาดุงให้อิ่มไว้
บ่าว บ่าวขวัญตอดตอดยับไปหาเมียบัดนี้พี่น้องเอ้ยจะได้ก็ถือกันนะซะเนาะ <laughs> ว่า ว่าแบบสุภาพพี่น้องถือบาท่าเมียเพิ่นแล้วจักหน่อยก็ได้ เออ
เป็นชวนนะเด้อสอนเด้อเอ้ย
ส่วนทางนี่ก็ยังอันใจเย็นคือเก่าพี่น้อง ใจเย็นแต่ว่านานพี่น้องเอ้ย
มาหน่อยอยู่ใส่
เออ
เรื่อง
เออคือบ่เห็นเนาะ
เออหมอหน่อยบอกแล้วว่าหมอหน่อยลูกเฮาน่ะหมอไปแล้ว
อืม
ผมไปเลี้ยงงัว
แต่ก็พ้อกันโอกาสหน้าพี่
ผมไปเลี้ยงงัวอีกแล้ว
หมอเหย้า
น้อง
หมอไปเลี้ยงงัวนำหมอเหย้า
จบไปเลย
มีความติชมแนวใดก็ ติชมเข้ามาได้เนาะพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะ
สบายดีป่ะลุงเมื่อก็หิวแห้งป่ะลุงเอ้ยจะลืม
กี้นี่ไปไล่งัวนำเขามึงเลี้ยงงัวนำเขาบอกหน่อยบ่แล้ว
อืม โอ้ย จน จนบ่จักฮอดเจ้าของคลิปจนบ่อั่นเปิดคลิปพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนก็ได้
จะลืม
โอ้ย
หิวแห้ง
ไปแล้วพี่น้องกราบสบายดี
ไป